เมื่อวานนี้หลุมนี้ก็เกือบระเบิดทรายอีเกิลหลุมนี้ก็เกือบลงอีกแล้ว โอ้โหสุดยอดครับระเบิดทรายเข้าหาหลุมที่ด้านหลังเลยหลุมเนี่ยเป็นน้ำอีกต่างหากนะครับ คาเวน คาเวนก็ยังครับคาเวนนี่เป็นแชมป์ทีมนะครับในอารามโคทีมซีรีส์ที่ลอนดอน เงินรางวัลรวมหนึ่งล้านทีมรับ แบ่งไปแปดแสน เดียวเงินรางวัลรวมแค่สองแสนเหรียญครับ เงินทีมนี่มากกว่าเงินเดี่ยวนะครับ คนที่เป็นแชมป์ ต้องต้องลงไว้ก่อนเพราะลิเดียโคก็ใกล้ โอ้เสียดายจริงครับสองหลุมที่สะกิดปากหลุมนะครับ ทั้งสิบสองแล้วก็สิบสามแม่ถ้าลงสองหลุมนี่ มีสิทธิ์ไปไกลกว่านี้แล้วครับ มีสิทธิ์ไปเป็นสิบแปด under ครับ แต่เพิ่งอายุสิบแปด ลิเดียโคนี่ตอนนี้ยี่สิบสี่นะครับ เพื่อเป็นยี่สิบสาม under โอ้โหไม่มีพลาดครับไม่มีพลาดจริงๆ ตอนที่น้ำหนักลงมาใหม่ๆเนี่ยลิเดียโคถือว่าต้องมาปรับสวิงเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า เวลาเหวี่ยงเนี่ย arm body มันไม่ค่อย sync กันเท่าไหร่ แล้วก็ระยะก็หายกว่าจะกลับมาทำระยะขึ้นมาได้ ไกลกว่าตอนที่ เป็นลูกเก่าซะอีกนะครับเดี๋ยวนี้
There you go.
อลิสันลี